โอ้ยเอา
อืมยังเดินนี่
โอ้ยข่อยนอนบ่หลับเฒ่าข่อยนอนบ่หลับเฒ่าก็ยังว่าข่อยนอนบ่หลับ
อื ม นอนบ่หลับหรอกโอ้ยมันเกี่ยวหยังกับข่อยข่อยกำลังหลับเจ้าบ่ปลุกข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ก็ข่อยนอนบ่หลับเนาะ
โอ้ยยายอันนี่แหม
ข่อยนอนบ่หลับเนาะ
เจ้าคือเป็นคนจังซี้เจ้านอนบ่หลับก็แล้วแต่เจ้าตัวเจ้ามาปลุกข่อยเฮ็ดหยัง
เป็นหมู่ข่อยแน่ข่อยนอนบ่หลับลุกมาอยู่เป็นหมู่ข่อยแน่เฒ่า
ปลุกข่อยมานั่งเว้านำเนี่ยนะ
เออข่อยนอนบ่หลับเนาะข่อยเฮ็ดจังไดก็บ่หลับเฒ่า
โอ้กูเงิดหลายดอก
นับแกะฮอดร้อยตัวแล้วก็ยังบ่หลับอยู่
เอาไปนับหยังแกะมันสิไปได้ผลหยังนับแกะอะโอ้ยเนาะ
เอ้าก็ได้ยินเพิ่นว่าให้นับเนาะ
โอ้ย
นอนบ่หลับอยู่เป็นหมู่ข่อยก่อนเด้อเฒ่า
คาถามีเป็นหยังคือบ่ท่อง
คาถาหยังเฒ่า
โอ้ยนี่มึงบ่เคยจำด้วยนี่
คาถาหยัง
คาถาเฮ็ดให้นอนหลับไวนอนหลับลึกโอ้ยเนาะ
เอาคาถาหยังข่อย
เป็นหยังจะต้องให้บอกตลอดเลยนี่
คาถาหยังข่อยคือจำบ่ได้เฒ่าข่อยคือบ่รู้จักข่อยคือจำบ่ได้
แน่ แน่
แน่อิหยัง
ปลาก็คือซื้อให้กินอยู่ก็คือบ่สลัดจักหน่อยแท้
คาถากินปลาติ
คาถาเฮ็ดให้นอนหลับข่อยบอกหลายเที่ยแล้ว
อิหยังล่ะข่อยจำบ่ได้
จำบ่ได้
ข่อยได้ยินแต่โบราณโบราณเพิ่นว่าให้นับแกะนับไก่นับเป็ดนับหยังไปนั่นนับหนึ่ง
โอ้ย แกะมันสิบ่ได้อิหยังเดี๋ยวนี้โอ้ยฟัง
วางได
พนมมือขึ้น
พนมมือขึ้น
เออโอ้ยเนาะหายใจเข้า
มันหายเว้ย หายใจเข้า
โกยคำเอาท่องติล่ะ
อิหยังกว่าอิหยังกว่า
หายใจเข้าโกยคำก็เว้าติล่ะนี่มาหัวอีกอยู่
โกยคำ
เอ อหายใจออกโกยคำ
หายใจ ฮะ
โกยคำ
โกยคำ
หายใจเข้านี่แต่จิมาหัวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้แหมหัวมันก็บ่แล้วข่อยสินอนเด้นี่
หายใจ
เอาบัดลงท้ายบัดนี้
หายใจเข้า
สามเที่ยเออ
เอา
หายใจเข้าโกยคำ
หายหายใจเข้าโกยคำ
หายใจออกโกยคำโอ้ยเอาบัตรสุดท้ายบัดนี้บัตรสุดท้ายจะหลับจะนอนครั้งใดเอาเร็วๆข่อยสินอนเดี๋ยวจะ
จะรับจะนอนข้างใน
ขอให้ได้โกยคำท่องแล้วก็ปฏิบัติพร้อมโอ้ยเนาะ
ได้กุยคำโอ้ย
นอนก่อนได้บัดนี่
มันแม่นอยู่จริงเหรอ
เออนี่แหละคาถานอนหลับพระเจ้า